ครับขอบคุณครับ ผมคิดว่าเรื่อง TRIUP Fair สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ต่อเนื่องมานะครับจากปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศ
อืม
เพราะว่าคอขวดปัญหา pain point ทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยได้ถูกแก้ไข ต้องขอขอบคุณท่านปลัดสิริฤกษ์ในเวลานั้น คิดว่าท่านมีความเข้าใจนะครับว่าการที่ทำให้ ease of doing business หรือการที่ทำให้มันง่ายเนี่ยมันไม่ใช่พูดเฉยๆ เมื่อศึกษาพบว่ากลไกใดเนี่ยมันจะต้องทะลวง และอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญ อย่างที่บอกครับว่าหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือกำลังใจ
ครับ
มันปลุกตลาด
อืม
ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญ เพราะว่าขณะนี้สภาวะการแข่งขันของโลก การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เรียกว่ารวดเร็วมากเนี่ยและประเทศไทยซึ่งเราก็รู้นะครับว่าปัญหาของเราก็คือเราเป็น
คืออะไร
เอส เอ็ม อี อย่างที่ตะกี้คุณกอบสุขพูด
ครับ
ข้อสองเนี่ยเราเป็นประเทศที่รับจ้างการผลิต เพราะฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยก็ถูกหลายๆคนพูดว่าเริ่มล้าสมัย
อืม
ไม่เป็นที่นิยม
อืม
ประชากรของเราก็มีปัญหา เราเข้าสู่เขาเรียกว่า aging society
ครับ สังคมผู้สูง ครับ
นะครับ แล้วก็เด็กเกิดใหม่ก็น้อยลง
น้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังอยู่ในประเทศที่เป็นรายได้ปานกลางนะค่อนข้างสูงเนี่ยมาเป็นเวลานาน
อืม
เพราะฉะนั้นเราติดกับดักตัวเองตลอดเวลาทางเดียวที่เราจะหลุดจากตรงนี้ได้ แก้ปัญหาของประเทศได้ก็คือการที่เราต้องมีนวัตกรรม
ครับ
แล้วก็นั่นคือจุดสำคัญ เพราะว่าสินค้าที่เราผลิตอยู่เนี่ยเราทำมากได้น้อย
อืม
วันนี้เราจะทำน้อยได้มาก เราจะทำยังไงให้คนที่เรามีเหลือน้อยเนี่ยแต่มีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการผลิตผลผลิตเนี่ยมากเป็น สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า
อืม
เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านอาทิเช่น สิงคโปร์
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีเรื่องนวัตกรรม เรื่องของ innovation ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมา แต่พอเราไปดูเนี่ยปัญหาเดิมท่านอาจารย์ศิลเลิศหรือว่าท่านท่านปลัดศิลเลิศท่านก็เห็นปัญหากับทีมงาน ท่านก็ปลดล็อกตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้สภาอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยมันมาเชื่อมต่อพอดี
ครับ
เพราะว่าภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคที่จำเป็นที่ต้องปรับตัวจะอยู่หรือจะไปต่อ
ครับ
หรือว่าจะตาย
อืม
นะครับ คือ do or die มีอยู่สองอย่าง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีในกลุ่มอุตสาหกรรมดั้งเดิมของเรา สี่สิบหก กลุ่ม
อืม
ซึ่งขณะนี้ได้รับผลกระทบ
เต
ภัย
็ม ๆ
ต่างๆจากเพื่อนบ้าน ภัยต่างๆจากประเทศขนาดใหญ่ที่มีกำลังการผลิตที่เหนือ แล้วก็ราคาถูกมากอย่างที่เราทราบอยู่
อืม
วันนี้เราจะเอาอะไรไปแข่งกับเขา เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวครับที่จะทำก็คือเป็นที่มาของการที่ใช้นวัตกรรมเข้ามาเพิ่มมูลค่า เพราะฉะนั้นสภาอุตสาหกรรมของเราเนี่ยเรามองถึงอุตสาหกรรมแห่งอนาคต สาม ส่วนที่เคยพูดหลาย ๆ ครั้ง หนึ่งก็คืออุตสาหกรรม S curve ทำน้อยได้มาก
ครับ
นะครับ สิบสอง อุตสาหกรรม มีทั้งของเก่า ห้า ที่เราจะต้องปรับตัวเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์
อืม
ไปสู่ อี วี
อืม
นะครับทำยังไงที่เราจะต้องเป็นทั้งฐานสองฐานในเวลาเดียวกันที่มีสมดุล
ครับ
ของเก่าก็ต้องเป็น last man standing
อืม
ของใหม่ก็ต้องปักหลักให้เป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ควบคู่กันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องของที่สองก็คือเรื่องของ smart electronics
อืม
เราเป็นผู้ผลิต hard disk drive ซึ่งแบบใช้ labor intensive อยู่ในห่วงโซ่ที่เป็นปลายปลายน้ำของอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรม
อืม
ทำเยอะจริง ส่งเยอะจริง แต่ได้มูลค่าน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่กลางน้ำและต้นน้ำเพราะฉะนั้นไม่สายเกินไปที่เราจะต้องรีบพัฒนาตัวเอง
ครับ
ไปสู่กลางน้ำและต้นน้ำให้ได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าตอนนี้องค์คาพยพทั้งประเทศกำลังทิศทางเกียร์ไปทางนั้น ผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดี ตอนนี้ พี ซี บี Printed Circuit Board ก็ได้ย้ายฐานเข้ามาสู่ประเทศไทยมากขึ้น การที่เราจะต้องมีการรองรับทางด้านนวัตกรรมต่างๆ การผลิตบุคลากร เพื่อรองรับตรงนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำร่วมกันหมด
ครับ
นะครับ และส่วนอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีในประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นเหล่านี้ ต้องอาศัยนวัตกรรมทั้งสิ้น ตัวที่สอง บี ซี จี ครับ Bio Circular Green Economy เราจะทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร และเป็นเรื่องที่เรามีความได้เปรียบมากๆ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเราภูมิใจกับการส่งสินค้าที่เป็นวัตถุดิบ เราส่งข้าวเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของโลก ใช่ไหมครับพี่จริงนี่นะครับ ห้าเสือข้าวของประเทศไทยตัวจริง ส่งน้ำตาลนะครับ ส่งเมื่ออดีตเราส่งไม้สัก ส่งมันสำปะหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งเยอะครับได้น้อย
อืม
นะครับมูลค่าเพิ่มน้อย เพราะฉะนั้นวัตถุดิบของเราต้นน้ำอยู่ที่เรา จะทำยังไงที่เราจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มตลอด value chain
อืม
ด้วยนวัตกรรม
ครับ
อย่างเดียวแหละครับ ถ้าเราไม่มีงานวิจัยไม่มีนวัตกรรมเราไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้มันพอดีเนี่ยโลกที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่จะมาเข้าทางเราเรื่องนี้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในธีมหนึ่งในสี่ที่ท่านท่านท่านปลัดสิริฤกษ์ได้พูดนะครับ ก็คือเรื่องของ agri ก็คือว่าเกษตรและ
ครับ
อาหารมูลค่าสูง
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีหลายอย่างทางด้านทั้งการแพทย์และสุขภาพ เหล่านี้เป็นเรื่องที่เป็นอยู่ในทางเราทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ทางสภาอุตสาหกรรมเราให้ความสำคัญมาก และท้ายสุดครับเรื่อง Net Zero
อืม
ก็ตรงกับเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าของทางนี้ธีมนี่มีเพิ่มเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ
ครับ
ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นในแนวเดียวกัน แล้วผมต้องขอขอบคุณครับ สิ่งที่นโยบายสภาเราจะไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับการปลดล็อก
อืม
อันนี้คือ key สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย TRIUP ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นนะครับความตื่นตัวของทุกคนที่จะเข้ามา
ครับ
เพราะว่าวันนี้นี่คือทางรอดนะครับ ผมก็เลยเรียนเชิญนะครับว่าผู้ที่สนใจแล้วก็คนที่ทั่วไปนะครับ วันนี้ที่คุณคิดอะไรไม่ออก คุณกำลังมึน คุณไม่รู้จะไปทางไหน
อืม
ลองมางานนี้นะครับงานนี้จะมีคำตอบให้คุณ
ครับ
และจะเป็นทางรอดของคุณได้
ครับ
นะครับ ต้องขอขอบคุณทางสกสว ที่ให้เกียรติทางสภาอุตสาหกรรม เราเป็นพันธมิตรหลักในงานนี้ แล้วก็ขอขอบคุณที่เราได้ร่วมกันทำสิ่งดีๆ ให้กับประเทศนี้ ในเรื่องของการตั้งกองทุน Innovation One ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่อง TRIUP นะครับ เพราะว่า กองทุนนี้เป็นกองทุนที่เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงการทำงานภาครัฐและเอกชนอย่างแท้จริง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่ร่วมกันลงทุนนะครับคนฝ่ายละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนละครึ่ง เราเพิ่งมีการแถลงข่าวครับถึงผลสำเร็จของปีแรกเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งานนี้เราได้สตาร์ทอัพจำนวนมากนะครับ ที่ได้มาขอกองทุนแห่งนี้ คือในสภาอุตสาหกรรมผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้ สี่สิบหก กลุ่มของเรา และรวมทั้งกลุ่มใหม่ที่กำลังจะไปเนี่ยเขาตื่นตัวแล้วล่ะ แต่เขาขาดไอเดีย
อืม
แต่เขามีประสบการณ์เขามีเงินทุน แต่คำถามถามทุกคำคำถามที่เจอหน้าผมหรือเจอกันเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะไปยังไง
เออ
แต่พอทันทีที่มีกองทุนนี้มีคนเข้ามามีสตาร์ทอัพไอเดียดีๆ สภาอุตสาหกรรมนะครับ ก็คล้ายหอการค้า แต่เราเป็นภาคการผลิตของประเทศ
อืม
เรา match ทางด้าน demand side
ครับ
นะทันทีที่คุณมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ เหล่านี้สามารถมา patch กัน แล้วสร้าง value ได้มากมาย
อืม
นะครับผมว่าอันนี้เป็นหัวใจเป็น key สำคัญของประเทศนะครับผมผมคิดว่าขณะนี้กองทุนนวัตกรรมเนี่ยกลายเป็นไม่ใช่เป็นความภูมิใจของพวกเราในประเทศนะครับ ตอนนี้หลายประเทศเนี่ยก็มาศึกษากองทุนนี้ว่าเอ๊ะมันทำกันได้ยังไง
อืม
นะครับ เพราะว่าเขาก็ปิ๊งไอเดียเลยเหมือนกัน แต่ของเราเป็นผู้นำละผมคิดว่าจากนี้ไปที่เราได้แถลงข่าวในวันนั้นเนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วก็เราได้มีการให้ทุนกันไปประมาณสักสามร้อยล้านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ยังมีอยู่ใน pipeline หรือว่ายังมีอยู่ที่กำลังพิจารณาอยู่จำนวนมาก ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้การทำงานร่วมกันและปลดล็อกทุกอย่างเนี่ยทำให้ ease of doing business
อืม
ดีขึ้น อันนี้เป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ดี แต่จะเป็นจุดที่ทำให้ต่างประเทศที่จะมาลงทุนในประเทศไทย เขาเห็นภาพลักษณ์ของประเทศไทย ว่าเราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ครับ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราให้การสนับสนุนครับ แล้วก็ยินดีในนามของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หนึ่งเราต้องเชิญชวนคนมางานนี้ให้เยอะที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะมีผลงานมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ งาน ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าใน สี่ ธีมเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาแล้วก็ สี่ ธีมเนี่ยตอบโจทย์ถูก เพราะว่าอย่างที่ตะกี้ท่านบอกว่า
ครับ
appropriate technology จริง ๆ แล้วมันมีความสำคัญนะฮะเพราะว่า เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยบางทีไปพูดเนี่ยดีเกินไปเอื้อมไม่ถึง
อืม
นะครับแต่ว่าการที่มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมคำว่าเหมาะสมที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็น one stop อย่างแท้จริงในงานนี้ เพราะว่ารวบรวม ห้า กระทรวง หน่วยงานตั้ง ห้าสิบ กว่าหน่วยงาน
ครับ
อยากจะทำอะไรอยากอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็น one stop service ทางด้าน innovation
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมาแล้วเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์พวกเราหมด
อืม
ไม่ต้องไปวิ่งทีละกระทรวง ไม่ต้องวิ่งทีละหน่วยงาน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมาเถอะครับ ไม่มานี่เสียดายนะครับ ผมอยากเชิญชวนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
TRIUP สองพันยี่สิบสี่ ไม่มาไม่ได้จริงๆ TRIUP Fair นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเกรียงไกรครับ เราต้องใช้โอกาส